สวัสดีครับท่านผู้ชมที่รับชมช่อง Bao Chon คนเกษตรอยู่นะครับ ก่อนจะรับชมคลิปนะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ Bao Chon อัปเดตลงในแต่ละครั้งให้ท่านผู้ชมได้รับชมนะครับ ราคาข้าวทรุด โรงสีอ่วม ชาวนารอประกันรายได้ ลุ้น ครม.อนุมัติ 20 ตุลาคมนี้นะครับ จับตาลุ้นประชุมคณะรัฐมนตรีวันที่ 20 ตุลาคม 2563 นี้นะครับ จะอนุมัติหรือไม่ จุรินทร์จะเสนอเข้า ครม.หรือไม่นะครับ สำหรับราคาข้าวที่ตกต่ำ ณ ตอนนี้นะครับ โรงสีจี้รัฐให้เร่งประกันรายได้ เพื่อป้องกันข้าวออกสู่ท้องตลาดมากเกินไปนะครับ ซึ่งราคาข้าวก็ตกต่ำ ณ ช่วงเวลานี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็เป็นคลิปที่มีสาระอีกคลิปหนึ่งนะครับ ที่นำเสนอท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ซึ่งนายเกรียงศักดิ์เผยโรงสีวิกฤตแบกสต็อกอื้อขาดทุน ราคาข้าวตก 20-30% ขาดสภาพคล่องหนัก สารพัดมรสุมกระทุ้งรัฐเร่งโครงการประกันรายได้ ข้าวจำนำยุ้งฉาง หวังสกัดราคาแนวโน้มร่วงดิ่งเหว ซึ่งนายเกรียงศักดิ์ ตปนานนท์ นายกสมาคมโรงสีข้าวเผยว่า ราคาข้าวเปลือกและข้าวสารที่ปรับราคาลดลง 20-30% ทำให้โรงสีที่มีสต็อกและใช้เป็นหลักประกันค้ำวงเงินกับธนาคาร เมื่อมูลค่าสต็อกลดลงก็จำเป็นที่ต้องใส่เงินคืนกับธนาคาร เพื่อซื้อสินค้าข้าวเพิ่มเข้ามาเพื่อรักษามูลค่าสต็อก เพื่อรักษาวงเงินที่ใช้กับสถาบันการเงิน ทำให้โรงสีที่สต็อกไว้อาจมีปัญหาสภาพคล่อง บวกกับจากเดิมโรงสีก็มีปัญหาเรื่องสภาพคล่องอยู่แล้ว ก็ยิ่งหนักขึ้น สถานการณ์เช่นนี้ทำให้ผู้ประกอบการประสบภาวะขาดทุนนั่นเอง สาเหตุที่ราคาปรับตัวลงมาค่อนข้างมาก เนื่องจากก่อนหน้านี้สินค้าข้าวประสบปัญหาภัยแล้ง 2-3 ปีติดต่อกัน บวกกับปัญหาโควิดที่ทำให้เวียดนามหยุดการส่งออก ทำให้ช่วงที่ผ่านมาราคาข้าวเหวี่ยงตัวขึ้นไปในทิศทางบวกอย่างรุนแรง ซึ่งในขณะนี้ราคาข้าวถือว่ากำลังปรับตัวเข้าสู่สมดุลของแต่ละชนิดข้าว เพื่อสอดรับกับทั้งกำลังซื้อและสภาพเศรษฐกิจ ซึ่งการที่ราคาปรับลงนี้เอง ได้มองได้ทั้งสองมุม คือกรณีที่ประกอบการที่ไม่มีสต็อกมากนั้นถือเป็นผลดี แต่อาจมีปัญหาสำหรับผู้ประกอบการที่ถือสต็อกไว้ในเรื่องของสภาพคล่อง ที่เดิมก็มีปัญหาสภาพคล่องอยู่แล้วอีกด้วยนั่นเอง ส่วนในทางด้านการส่งออกนั้นถือเป็นผลดีเนื่องจากที่ผ่านมามูลค่าราคาสินค้าข้าวของไทยปรับตัวสูงขึ้นมากทำให้ปริมาณส่งออกลดลงจากที่ราคาปรับลงนี้จะทำให้ส่งออกได้ปริมาณมากขึ้น ซึ่งจะเป็นการเรียกส่วนแบ่งตลาดจากเดิมที่ไทยเคยเสียไปกลับคืนมาได้ แต่ทั้งนี้มูลค่าข้าวเปลือกของเกษตรกรลดลง ภาครัฐควรจะต้องเร่งประกาศโครงการที่ทางภาครัฐได้เตรียมการ เพื่อเข้ามาดูแลช่วยเหลือในจุดนี้เช่นโครงการประกันรายได้ โครงการชะลอการขายข้าวและอื่นๆซึ่งที่ ก็จะต้องรอทางภาครัฐประกาศออกมาเพื่อให้เกษตรกรได้อุ่นใจว่ารัฐมีมาตรการดูแลส่วนสถานการณ์ข้าวเหนียวขณะนี้รัฐจำเป็นที่จะต้องระวังเรื่องการลักลอบนำเข้าข้าวมาจากประเทศเพื่อนบ้านอย่างเข้มงวดเพราะในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมา ได้เจอปัญหานี้ซึ่งสะสมมานานแล้วและมีผลต่อราคาข้าวเหนียวบริโภคภายในประเทศนั่นเอง จากการลงพื้นที่ดูข้าวหอมมะลิภาคอีสานได้สอบถามผู้ประกอบการและเกษตรกรในพื้นที่ภาพรวมดีแม้ว่าบางพื้นที่จะกระทบ แล้งและมีหญ้าขึ้น ซึ่งในอีกไม่กี่วันข้างหน้านี้นะครับข้าว จากภาคอีสานก็จะเริ่มออกสู่ท้องตลาดแล้ว และในช่วงประมาณวันที่ 5 พฤศจิกายนข้าวหอมมะลิ 105 เริ่มทยอยเก็บเกี่ยวมากขึ้นตามลำดับซึ่งการเก็บเกี่ยวของฤดูนาปี 63/64 ภาคกลางเกษตรกรปลูกข้าวตามน้ำซึ่งจะมีการเก็บเกี่ยวต้นเดือนพฤศจิกายนเป็นต้นไปจะทำให้ผลผลิตภาคกลางภาคเหนือและภาคตะวันออกเฉียงเหนือออกมาในเวลาใกล้เคียงกัน อย่างไรก็ดีเมื่อผ่านช่วงที่ตลาดปรับสมดุลคาดว่าจะมีแรงซื้อกลับมานั่นเองนะครับทางนี้ทางโรงสีก็จี้รัฐให้เร่งดำเนินโครงการมาตรการประกันรายได้ให้กับพี่น้องเกษตรกรชาวนาเพื่อป้องกันข้าวออกสู่ท้องตลาดมากจนเกินไปกับโครงการมาตรการชะลอการขายข้าวจำนำยุ้งสางต่างๆที่ทางภาครัฐมีนโยบายออกมานั่นเองนะครับทางชาวนาก็รอลุ้นครม.วันที่ 20 ตุลาคม 2563 ว่าจะเข้าครม.หรือไม่นะครับสำหรับโครงการประกันรายได้และโครงการต่างๆที่ทางนายจุรินทร์ ลักษณวิศิษฏ์ รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ที่เคยประกาศไว้ว่าเดินหน้าประกันรายได้ปีที่ 2 อีกนั่นเองนะครับหากคลิปมีประโยชน์ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี